อ่าแล้วครับผม อ่าไม่เอาละ สวัสดีคนแรกก็ไม่ใช่กับผมอีกแล้วนะครับผมก็ เขาคิมผมไม่ได้ชื่อคิมนะผมผมชื่อก๊อฟคิมคิมคือชื่อ ที่ตั้งมั่วๆโอเคจบ แค่นั้นแหละ เซนเซอร์จริงๆคือมันแม่นมาก เลยแสงอะไรแสงเซนเซอร์มันอะโอเค เราจะมาอย่างแรกเลยเราจะ ผมทำ moonwalk ไม่ได้เนื่องจากว่าผมใช้ตัว R เป็น ในการวางบล็อก เพราะว่าถ้าผมอย่างเงี้ย อ่ะได้อยู่ได้อยู่โอเค ถ้าผมไม่ทำดีกว่าโอเคงั้นเรามาเริ่มจากการ ฟาดเป็นธรรมดานะผมจากตั้งแต่แบบง่ายสุดเรียงแบบ hard สุด อันนี้คือง่ายนะ อันนี้คือง่ายสุดนะทุกคน พูดจริงอันนี้อันนี้ง่ายมาก อันนี้ใครก็ทำได้นะทุกคน ก็ใช้เวลาไป นานพอสมควรนะ ก็จะเคลียร์ของไปด้วยนะหนึ่งตัว อัน คือ ตก ตายแล้วของตกแต่ว่าแบบจะไม่เคลียร์เนื่องจากว่า ผมไม่ได้ไอ้นี่นะผม ไวกว่านิดนึงนะผม ถ้าแบบว่า ถ้าใครจะได้จริงๆก็อย่าไปหาเล่นเลย ก็จริงแบบผมมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็อย่างที่สองนะผม เดี๋ยวนะทุกคน คิดมากูปะ ใช่อะตรงนี้มันมันขาด แต่ว่าผมทำ อ่า ถ้าเราจะทำให้มันเป็นสามสิบอ่าสามสิบห้าแต่ว่าผมไปตั้ง ตัวนี้ให้มันเลยโอเคไม่เป็นไร อ่ะ แบบธรรมดาเลยนะอันนี้คือธรรมดา แบบ ถ้าเป็นในไอ้นี่มันต้องรูดใช่ป่ะแต่ผมกดค้างพอเลย แล้วก็อย่างที่สองครับผมก็คือการ แบบนี้ อ่าแบบนี้มันอาจจะดูง่ายไปนิดนึงนะตามจริงแล้ว อาจจะดูง่ายนะแต่ว่าถ้าแบบ โอเคอันนี้ไปก่อนนะมันจะมีอันนี้มันจะยากกว่านิดนึงถ้าผมแบบ ทำแบบนั้นนั่นแหละโอเคงั้นแป๊บนึงนะ โอเคก็ ทั้งหมดสามสิบเจ็ดบล็อกนะไอทางไปนี่ไปนู่น แล้วก็ ที่ผมบอกว่ามันยากก็คือ มันหล่นทำไมวะเนี่ย นี่การที่มัน นี่ครับผม ใครไม่เสียจริงมันจะไอ้นี่นิดนึงนะ ปกติที่สามสิบมันมีไอ้ข้างล่างตรงนี้บล็อกหนึ่งนะ ก็คืออันนี้แหละคือ อันนี้ที่แบบแล้วก็คือมาทางหน้ากับฟ้าแล้วก็พลิกลงมาเลยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูไหม ผมทำแบบนี้ผมก็ไม่ได้เขียนมานะ มันจะแบบ มันจะเหมือนแบบเชลลี่มันจะเหมือนแบบ ถ้าตัดแต่ตอนนี้อาจจะคิดว่าแบบเหมือนเชลลี่ไอ้เนี่ยเชลลี่แบบ บล็อกตรงอะเหมือนแบบ ประมาณนั้นแต่ว่าแบบนี้แหละฮะ แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งอีกแบบที่ผมทำตะกี้มันจะง่ายมาก ก็คือเอาขึ้นนิดเดียวว่าไม่ต้องแบบเอาขึ้นเยอะก็คือแบบ นี่นะผม easy max นะ ผมต้องดูจังหวะจังหวะที่ผมกระโดดอะ เวลาผมทำจังหวะที่ผม ฟืบฟืบฟืบนี่นะผมมันจะยากอย่างเงี้ย เอาตรงๆนะที่จริงตรงเนี้ยผมไม่อยากให้ใครออกไปนะมันไม่ได้มีอะไรหรอกออกไปก็ออกไปได้แล้วแต่ แต่แบบนี้ผมจะทำเพิ่มนะ โอเคก็ แค่มันมันยากจริงนะฟืบ ฟืบ ฟืบ เออ เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีให้มันนี้มันสามารถเล่นในอ่า Java ได้ โอเคนะ ตก โอ้ตกไปกี่บอกวะนั่นน่ะ โอเคซึ่ง กี่บอกวะ เยอะเยอะเอาเรื่อง หน้าบล็อกหนึ่งนี่ผมต้องไปทุบเองนะเนื่องจากว่ามันมันเลยหรือเปล่าวะ ถ้าไม่ได้พวกผมตั้งความสูงไว้แค่ห้านั่นไง ต้องลงไปทุบจริงแหละ ต้องฟื้นอันนี้นึงแล้วก็ อ่า bedrock ไอ้ถ้าบอกจะเรียก bedrock มันกี่บล็อกไว้เวลาตกลงมามันจะ มันจะไอ้นี่อ่ะมันจะอะไรวะ อืมไม่ทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้ อ่ะ ไอ้สัสเอ้ย ขอโทษสำหรับคำหยาบมาก โอเคมา มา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  ตกอีกละ ผมว่าจะย่อสักหน่อย น่าเสียดายจังเลยอะที่ โทรศัพท์ผมมันไม่ใช่เมาส์ขาวแต่ถ้ามันเป็นเมาส์ขาวมันจะคลิกขวาได้แบบอิสระเข้าใจปะ ไม่ใช่ เอออีกอะ แต่ผมจะเป็นคนสร้างไม่ดีว่าผมไม่ได้เก่งเลยผมแบบ กากอะ ผมคิดว่าเนี่ยรู้สึกว่าแป้นไม้อะ เวลาเหยียบอะไรนั้นไม่แบบ เป็นหายเลย ที่เดิมเลย ไอ้ เหี้ยที่เดิมที่เดิมเลย อ่าปิดปิดวิวบุ๊บิ้งไม่เป็นวิวป๊อปปิ้งอ่ะเออ ที่เดิมเลย ต้นต้นไม้อย่าตัดไอ้สัตว์ถ้าตัดกูเตะเลยไอ้เหี้ยโอเค ห้าสิบบล็อกเลยเหรอ ผมเทลลี่ไม่เป็นแต่ผมไปดูมาเทลลี่ในจะไอใน Bedrock ไม่ คนตั้งแต่อันดับหนึ่งเยอะมาก เอ้ยคิดไงว่ากับ กับบล็อกคัทอันดับหนึ่งเนอะแต่กับบล็อกคัทอันดับหนึ่งต้องเจอกับ สปีดเทลลี่อันดับหนึ่ง เอ้ยน่าคิดว่ะ อืม ได้วะ เออแล้วผมต้องตั้งระยะเมาส์ไว้ไกลนิดนึงเนื่องจากว่า มันคนเลยมันกระโดดต่อนิ่งแล้วมันจะตก เอาคนขอบเทอรี่เนี่ยผมเลยต้องเอามาสองชุด ตกอีกละ ขอโทษขอให้ที่อะไรมันขึ้นการจอนแต่ว่าผมเป็นคนที่ดูอนิเมะมันเลยขึ้นบ่อย เอาวันนี้ผมจะมา ถ้าผมลืมอย่างหนึ่งเลยก็คือลืม การแบบ ผมลืมไม่นี่ผมลืมอ่าอะไรวะ speed jump บิอะ speed jump speed อะโอเคนะ ล่วงอะ ใช่ล่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ไม่ล่วงได้อะไรวะเนี่ย คนดูพี่ตีนไปกูเลย หลังหลังทูบคือรูปมึงอะไรวะไอ้ไม่ใช่ดิไอ้หลังรูปคือทูบมึง ไอ้สัสกูจะ กูจะรั่ว ทำไมมันตกบ่อยจัง มันกี่บล็อกแล้ววะ จักรยานหนึ่งสองสามสี่โอเคสี่ สี่ไม่เป็นไรสี่ได้อยู่แต่ห้าได้ห้าก็ได้ห้าก็ได้ ผมปรับห้าอยู่ตกฟึบ ไม่ปรับแค่สี่ อ่า กูไม่สนไอ้สัส โอเคงั้น คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวผมไปทำเอ่ออีกด้วยทำต่อนี่อีกด้วยโอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าก็ขอแบบขอแอคนิดนึงก่อนจบเอา เฮ้ยโห มันเป็นอะไรที่ น่ารำคาญขึ้นหายเลยไอ้ แหม กระโดดต่อมาครับกระโดดต่อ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  นี่ครับโอเคก็ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับบ๊ายบายจุ๊บมัวจุ๊บมัวจุ๊บมัวไม่ได้เดี๋ยวโดนผัวเข้าไปไปจุ๊บมัวแล้วก็โดนนั่นโดนนี่บ๊ายบายครับ